สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์วันนี้เราจะมาเปิดดวงทำนายดวงของชาวนักษัตรมะโรงหรือชาวปีมังกรในปีพ.ศ. 2565 หรือปีขาลนี่เอง เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ชุดนี้ค่ะ คนนอนหลับ Page of Pentacles หนึ่งเหรียญ Nine of Cups Nine of Swords High Priestess Temperance ในปี 2565 คุณมีเกณฑ์ในปีนี้นะ คุณมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ค่ะ อาจจะย้ายบ้านแล้วก็ย้ายงานด้วย หรืออาจจะย้ายบ้านอย่างเดียว ในบางคนน่ะย้ายบ้านอย่างเดียว ในบางคนก็ย้ายงานอย่างเดียว ในบางคนก็ย้ายงานด้วยย้ายบ้านด้วยนะคะ คุณจะมีปัญหารักสามเศร้า คุณจะมีปัญหารักสามเศร้า จะมีคนมีลูกมีเมียแล้วมาจีบมาติดพัน คุณมีศัตรูเป็นผู้ชาย ราศีกุม ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุล คุณจะมีคู่แข่งทางการค้า เป็นชาวราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุล เป็นผู้ชาย ในปี 2565 เนี่ย เหมือนคุณน่ะมีเรื่องเสียใจ น้อยใจ ผิดหวังอกหัก โรคซึมเศร้า ความรักไม่สมหวัง คุณจะกินเหล้าจัดมาก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ถ้วยรางวัล อาจจะเป็นรางวัลนาคาอวอร์ด ระวังรางวัลพระพิฆเนศได้รับใบเกียรติบัตร ใบยกย่องเชิดชูเกียรติ คุณจะได้รับความช่วยเหลือทางธุรกิจจากคนอายุน้อยกว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือทางธุรกิจจากคนราศีธาตุดิน ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน คุณต้องระวังสุขภาพไว้หน่อยนะ เพราะว่าในปี 2565 หรือในปีหน้าเนี่ย คุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย มีดวงที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ นกในกรงทอง Harmony Extend ความร่วมมือนะคะ Participation พระแม่ลักษมี แสดงว่าการเงินคุณดี การเงินของคุณน่ะดี การเงินดี มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ถูกหวย คุณจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูดวง สนใจเรื่องโหราศาสตร์ สนใจเรื่องการดูดวง คุณจะมีความสุขนะ เพราะว่าคุณน่ะรู้ว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไร คุณจะมีความสุขทางใจบางอย่าง หรือมีกิจกรรม คุณจะได้ทำกิจกรรมบางอย่าง มันก็เป็นกิจกรรมที่คุณทำแล้วคุณชอบด้วยนะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณมีทีมงานที่เก่ง ทีมงานของคุณจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ จะมีหลายคนนะตัดสินใจ ลาออกจากงานแล้วไปทำอย่างอื่น จะมีหลายคนน่ะตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำอยู่แล้วไปทำอย่างอื่น ค่อนข้างหลายคนเลยค่ะ Birthday Exercise Your desire is within reach ไพ่มันบอกนะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะ แย่มาก ในปีที่ผ่านมานะ ก็คือในปีนี้แหละ ในปีนี้คุณนะ ในปีนี้เป็นปีที่คุณแบบ มีปัญหาเข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจมาก คุณก็พอจะมีความสุขบ้างจากการฟังเพลงดูหนัง แต่คุณทุกข์มากเลย หลังวันเกิดคุณนะ หลัง Happy Birthday นะเนี่ยหลัง Birthday หลังวันเกิดคุณไปแล้วเนี่ย จะมีอะไรดีๆเข้ามาค่ะ หลังวันเกิดคุณไปแล้วเนี่ย จะมีอะไรดีๆเข้ามา และใบนี้เป็นไพ่ดีค่ะ Stronger as your body become stronger body become stronger ร่างกายจะเปลี่ยนกลับมาแข็งแรง การออกกำลังกาย การทานอาหารเพื่อสุขภาพ You begin to feel stronger in all way as your body becomes stronger หลังวันเกิดคุณเนี่ย สุขภาพร่างกายที่เคยป่วยก็จะเปลี่ยนพลิกฟื้นกลับมาแข็งแรงและฟิตเปรี๊ยะค่ะ คุณจะสภาพร่างกายของคุณอ่ะจะแข็งแรงขึ้น จะแข็งแรงขึ้นค่ะ ในปีหน้านะ ในปีหน้าคุณอย่าขับรถเร็ว ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วย ปีหน้าเนี่ยคุณน่ะ จะสนใจธรรมะ ชอบทำบุญ ชอบฝึกคาถาอาคม สนใจเรื่องไสยศาสตร์ สนใจเรื่องเวทมนต์คาถา อันนี้เป็นผู้ชายลามกที่คิดแต่เรื่องเซ็กนะคะ คุณอาจจะหมกมุ่นเรื่องเพศตรงข้าม คุณหมกมุ่นเรื่องเพศตรงข้ามมาก แล้วก็คุณก็ไปหาพวกหมอผีทำของทำเสน่ห์ ปีหน้าเนี่ยคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถูกทวงหนี้ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเกี่ยวกับการทวงหนี้ ปัญหาของคุณเป็นปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลานานในการแก้ คุณมีปัญหาที่แก้ไขได้ยาก เป็นปัญหาที่เหมือนสายไฟพันกันยุ่งเหยิง คุณมีปัญหาที่แก้ไขได้ยาก มีปัญหาเรื่องหนี้สิน ชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนเดินบนเส้นด้าย คุณจะต้องระมัดระวังศัตรู ทำคุณไสยสาปแช่งนะคะ คุณจะต้องระมัดระวังคนที่เป็นศัตรูคุณเนี่ยทำคุณไสยสาปแช่ง เพราะความที่ว่าอิจฉาริษยานั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ 5 ใบค่ะ ไพ่โอ้โหแบบสอมาก นี่คือไพ่แม่มดค่ะ Mistrix ไพ่แม่มดหมอดู ดาบ เอสคาลิเบอร์ คุณอาจจะเสียเงินให้กับพวกหมอดู ร่างทรง หมอผี นักรบค่ะ การรีแลกซ์ การพักผ่อน การท่องเที่ยว การไปเที่ยวทะเล การ เหมือนกับว่าการคลายเครียด การหยุดพักผ่อน Crossing Road สะพานหิน ในปีหน้าคุณจะมีความสนใจในเรื่องลี้ลับ คุณจะสนใจในเรื่องศาสนา สนใจเรื่องลี้ลับ สนใจเรื่องศาสนา สนใจเรื่องลี้ลับ สนใจเรื่องไสยศาสตร์ เป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณน่ะ เหมือนจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะ Healing Energy Flow Thought You คุณอาจจะไปฝึกคาถาอาคม คุณอาจจะไปฝึกนั่งสมาธิ เนี่ย คุณอาจจะไปฝึกวิชาไสยศาสตร์ ไปฝึกวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำ ไปฝึกนั่งสมาธิ คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะ ไม่ว่าจะเดินทางหรือจะทำอะไรเนี่ย คุณจะมีความมั่นใจในตัวเอง คุณจะมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่า จะต้องเดินบนถนนหรือข้ามสะพานเนี่ย คุณก็เดินทางได้ด้วยความไม่กลัว แต่มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะ ในปีหน้าเนี่ย คุณจะได้ holiday ในปีหน้าคุณจะได้หยุดพักผ่อน คุณจะได้ถอดปลั๊กหยุดพักผ่อนจากปัญหาและเรื่องเครียดต่างๆ คุณมีความมั่นใจในตัวเองสูงเพราะคุณเป็นนักรบนะคะ All is possible Choosing your path คุณเชื่อว่าคุณน่ะสามารถเลือกทางชีวิตของตัวเอง คุณจะเลือกหนทางด้วยตัวเองค่ะ Choosing your path Choosing คุณจะเลือก your path เส้นทาง path เส้นทาง your ของท่าน ในปีหน้าเนี่ย คุณจะเลือกทางเดินชีวิตด้วยตัวเอง ไม่เชื่อดวง คุณจะ เชื่อในเรื่องลี้ลับ แต่คุณจะเลือกในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะไปเรียน นั่งสมาธิ คุณอาจจะไปหาหมอดู ปีหน้าเนี่ย คุณอาจจะไปหาหมอดู ไปหาร่างทรง ไปหาหมอผี ไปเรียนไสยศาสตร์ ไปนั่งสมาธิ แต่คุณก็ยังเลือกไง คุณจะเลือกทางเดินด้วยตัวคุณเอง You can overcome anything overcoming obstacle ชีวิตของคุณในปีหน้าเนี่ย มันก็เหมือนการถอนดาบปักในหินอะในปีหน้าเนี่ย คุณจะดำเนินชีวิตไปด้วยความยากลำบาก แต่คุณจะทำสำเร็จ ในปีหน้าเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก ทำงานหนัก กว่าจะได้เงิน ปีหน้าเนี่ยนะ กว่าจะได้เงิน คุณทำงานหนัก กว่าจะได้ลูก ก็ลำบาก ไม่ได้ได้โดยง่าย กว่าเมียจะท้องเนี่ย ยากมาก กว่าภรรยาจะตั้งท้องยากมาก ถ้าคุณมีลูก จะได้ลูกชายค่ะ ในปีหน้านะ ถ้าคุณมีลูกเนี่ยจะได้ลูกชาย ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีภรรยาแล้วเนี่ย ปีหน้าเนี่ยคุณเกณฑ์คุณได้ลูกชายแน่นอนค่ะ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงลูกชาย ปีหน้าเนี่ยคุณจะเป็นนักสู้ในชีวิตจริงที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนในการใช้ชีวิต คุณมีศัตรูมีคนคิดร้าย เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ย คุณควรจะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วก็จะทำอะไรก็ควรจะใช้สติในการไต่ตองให้รอบคอบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงในคลิปนี้เป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ